ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าปี 62 ปี 63 ปี 64 ทั่วโลกเผชิญกับปัญหาเรื่องของโควิด -19 แล้วจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้เงินจำนวนหนึ่งทำให้ในช่วง
ใช่ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาหนี้ ทุกประเทศทั่วโลกปรับสูงขึ้นหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากไปเปรียบเทียบแทนที่จะแบบดีขึ้นดีขึ้นแล้วโตตาม GDP ถ้าหนี้สูงแล้ว
อืม
GDP สูง
อา
ถือว่าสมดุลแต่หนี้สูงแต่
เกิดการจับจ่าย
GDP ต่ำแล้วสัดส่วนหนี้เกิน GDP เนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์นี่เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักถึงและไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาของประเทศไทยเท่านั้นนะคะปรากฏว่าทั่วโลกเนี่ยประสบวิกฤตเหมือนกันเลยค่ะก็คือหนี้ท่วมโลก
ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าปี 62 ปี 63 ปี 64 ทั่วโลกเผชิญกับปัญหาเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
-19 แล้วจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้เงินจำนวนหนึ่งทั้งอุดหนุนทั้งกระตุ้นทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
ทำให้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหนี้ ทุกประเทศทั่วโลกปรับสูงขึ้นหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากไปเปรียบเทียบแทนที่จะแบบดีขึ้นดีขึ้นแล้วโตตาม GDP ถ้าหนี้สูงแล้ว
อืม
GDP สูง
อา
ถือว่าสมดุลแต่หนี้สูงแต่
เกิดการจับจ่าย
GDP ต่ำแล้วสัดส่วนหนี้เกิน GDP เนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขนะคะจากทาง Global Debt to GDP อันนี้เป็นเขาบอกว่ามันเป็นตัว GDP ต่อสัดส่วนหนี้
ค่ะ
ซึ่งจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศนะคะหรือว่า IIF
ค่ะ
ออกมาก่อนหน้านี้และสังเกตได้เลยค่ะว่าทั่วโลกปี 2020 เนี่ยคุณนิชนัน
อืม
ตัวสีแดงคือตัว GDP
ค่ะ
แต่สีน้ำเงินที่เป็นกราฟแท่ง คือเป็นสัดส่วนหนี้
อืม
แล้วเริ่มมาตั้งแต่ปี 2022 ที่เราเห็นว่า GDP ทิ่มลงหัวทิ่มขนาดนี้แต่สัดส่วนหนี้ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โอ้อันนี้เนี่ย ละเลยไปไม่ได้ส่วนหนึ่งในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะที่เราบอกว่ามันเป็นช่วงภาวะของดอกเบี้ยขาขึ้นทั่วโลกอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ส่งผลต่อ ความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ
สถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IIF ทำรายงาน Global Debt Monitor นะคะไปเจาะลึกไปดูเลยว่าหนี้ทั่วโลกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
พบว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ตัวเลขหนี้ปรับเพิ่มขึ้นมากถึง10ล้านล้านเหรียญสหรัฐแค่ครึ่งปีแรก
ค่ะ
คือ360ล้านล้านบาทนะคะ
สูงมากค่ะ
เทียบกับประเทศไทย บ้านเราอยู่ที่ 3.48 ล้านล้านบาทต่อปี
เราดูเล็กน้อยไปเลย
เท่ากับว่านี่คือ <laughs> อันนี้คือ100 ปี
อ้อ
100 ปีของงบประมาณประเทศไทยครึ่งปีเดียวครึ่งปีแรกอะ
แต่อย่าลืมว่านี่คือทั่วโลก
ของทั่วโลกของทั่วโลกนะคะแล้วก็ส่งผลให้หนี้ทั่วโลกของเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะกลับกลายเป็นว่าท่วมเลยค่ะอยู่ที่307ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
สะสมทั่วโลก ค่ะ
คิดเป็นเงินไทยดิฉันทำตัวเลขออกมาเนี่ยคือความตั้งใจมาก
คือดิฉันมองตัวเลขเมื่อตีมูลค่าเป็นเงินไทยแล้วตาลายค่ะคุณผู้ชม มันเป็นหลักหมื่นล้านล้านบาท
11,052 ล้านล้านบาท
พอคำนวณเป็นสัดส่วนค่ะตกใจกว่านะคะสัดส่วนถึง 336% ต่อ GDP
แล้วก็รัฐบาลทั่วโลกจัดทำงบขาดดุลนะคะนี่ทำให้เป็นปัจจัยที่ว่าทำไมรัฐบาลต่างๆถึงมีหนี้มหาศาล ก็เราบอกว่าประเทศไทยทำงบขาดดุลมาเป็น10ปี10ปี เหมือนกัน
ทั่วโลกก็เป็น
ทั่วโลกก็เป็นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หนี้ในจำนวนนี้ 80% ค่ะมาจากประเทศที่พัฒนาแล้ว
โอ้โห
ยิ่งเศรษฐกิจใหญ่ ยิ่งเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เงินมหาศาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าอัดฉีดเพื่อที่จะกอบกู้เศรษฐกิจกลับคืนมา
ค่ะ
สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ญี่ปุ่นเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วนะคะอังกฤษ
ค่ะ
ฝรั่งเศสในประเทศเหล่านี้มีจำนวนหนี้เพิ่มขึ้นมากที่สุดค่ะ
ค่ะและตลาดเกิดใหม่เองค่ะก็มีหนี้จำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะทั้งจีนอินเดียแล้วก็บราซิลด้วยค่ะ UN เองค่ะได้มีการไปสำรวจนะคะเพื่อที่จะไปประเมินว่าประเทศในกลุ่มไหนบ้างที่มีหนี้อยู่และสุ่มเสี่ยงค่ะที่จะไม่สามารถชำระหนี้ได้
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นคือ IIF สถาบันการเงินระหว่างประเทศแต่ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
UN ก็ได้มีการออกมาเตือนเรื่องหนี้เช่นเดียวกัน 40% ของประเทศกำลังพัฒนาอยู่ในภาวะหนี้ขั้นวิกฤต
ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย59 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะที่กำลังเผชิญกับระดับหนี้ต่อ GDP 60% หรือว่ามากขึ้นไปกว่านี้ซึ่งประเทศไทยหนี้สาธารณะต่อ GDP ของเราก็เกินไปแล้ว
62 นะ
นะคะ
เราก็อยู่ในนี้แหละเราเป็นหนึ่งใน59ประเทศทั่วโลกที่เผชิญระดับหนี้
ใช่ แต่จากเดิมเนี่ยไม่ได้มากขนาดนี้นะคะประเทศที่สุ่มเสี่ยงมีแค่22ประเทศเองในปี54พอมาปีนี้ล่าสุดขยับเป็น59 ประเทศ
59 ประเทศ
ค่ะ
ทางด้านมิสเตอร์อันโตนิโอ กูเตเรสนะคะเลขาธิการใหญ่ของ UN ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าประชากรในโลกนี้เนี่ยนะคะประมาณสัก3ล้านล้านคนนะคะครึ่งหนึ่งของมวลมนุษยชาติอาศัยอยู่ในประเทศที่ใช้เงินชำระหนี้กู้ยืมขนาดใหญ่มากกว่าทุ่มงบประมาณไปกับการเรียนการศึกษาหรือว่าสาธารณสุขนะคะเอาเป็นว่าตัวเลขนี้ขออภัยประชากรกว่าครึ่งหนึ่งของมนุษยชาติทั้งโลกใบนี้กว่าครึ่งหนึ่งเผชิญกับปัญหาเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินแต่ว่าแทนที่ประเทศเหล่านั้นจะใช้ไปกับเรื่องของการศึกษาไปกับเรื่องการสาธารณสุขเนี่ยมันกลับไปใช้ในรูปแบบอื่นๆซึ่งไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของมวลมนุษยชาติมันดีขึ้น
ค่ะค่ะ ของมนุษยชาติบนโลก มันไม่ยั่งยืนนะพูดง่ายๆนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะยังบอกว่าระดับหนี้ภาครัฐค่ะเป็นเครื่องมือด้านการเงินที่สำคัญที่จะสามารถขับเคลื่อนพัฒนาแล้วก็ช่วยรัฐบาลในการปกป้องและลงทุนกับประชาชนของพวกเขาได้แต่หลายประเทศถูกบีบให้ต้องกู้ยืมเพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจภาระหนี้เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นกับดักที่สร้างหนี้เพิ่มอีกเรื่อยๆคือพอเศรษฐกิจประเทศไม่ดีก็เลยต้องไปกู้เงินหรือว่าทำในลักษณะขาดดุลมากระตุ้นเศรษฐกิจก่อนแล้วก็กระตุ้นไปเรื่อยๆค่ะชำระหนี้ชำระดอกไม่ได้เอาเงินเนี่ยไปพัฒนาที่ศักยภาพประชาชนของประเทศตัวเอง
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าการเป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะแต่การเป็นหนี้แบบพอประมาณแล้วนำเงินไปใช้ที่เหมาะสมแล้วสร้างระยะยาวในอนาคตได้เป็นสิ่งที่ UN บอกว่ามันควรจะทำแบบนั้นมากกว่าแต่ในหลายๆประเทศที่ทำปัจจุบันนี้คือการเอาเงินไปใช้เฉพาะหน้า
ใช่
แล้วทำให้ประเทศนั้นเป็นกับดักหนี้ท่ามกลางที่อัตราดอกเบี้ยที่นำโดยเฟดเนี่ยปรับสูงขึ้น
เรื่อยๆค่ะ
ต้นทุนมันก็สูงขึ้น หมุนยังไงอะคะถ้าไม่มีศักยภาพมากพออาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากมาดูหนี้ต่อ
อืม
GDP ของประเทศไทยเราเคยรายงานกันไปเรื่องของหนี้ รัฐบาลต่อ GDP อยู่ที่ประมาณสัก60ส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็หนี้ครัวเรือนต่อ
ค่ะ
GDP ของประเทศไทยทางIFF เขารวมมาให้หมดแล้ว Q2 ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ 258.8% ต่อ
250
GDP
อืม
แล้วเขาก็แบ่งออกมาเป็น4ส่วนด้วยกัน
อะไรบ้างหนี้ครัวเรือนค่ะ 86.8% หนี้บริษัทเอกชนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะคะ 84.5% หนี้รัฐบาลค่ะ 54% แล้วก็หนี้ภาคการเงินอีก 33.5% แยกย่อย
อันนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับสบนนะสบนยังมากกว่านะเพราะว่าสบนบอกว่าของหนี้ของเราประมาณ
90
90% ของ
90 นิดๆค่ะ
GDP สำหรับหนี้ครัวเรือนนะคะ หนี้สาธารณะด้วยแล้วก็รวมถึงหนี้บริษัทเอกชนที่ไม่สถาบันการเงินแต่ว่าหนี้รัฐบาลอันตรงนี้เนี่ยหนี้ก้อนนี้ยังไม่รวมหนี้ของรัฐวิสาหกิจนะ
อืมใช่
ยังไม่รวมนะคะนั่นหมายความว่าก็อาจจะสูงมากกว่านี้ได้สำหรับไตรมาส
ค่ะ
2หนี้ต่างๆของประเทศไทย
อืม
พอเราเห็นภาพกันแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องลุ้นว่าส่วนในบ้านเราที่กำลังจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนมหาศาลและรัฐบาลกำลังจะไปปรับวงเงินในการใช้เงินตามมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังจาก
ค่ะ
32% เป็น 45% จะสร้างหนี้ให้กับประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน
อืม